กลับมารับสายกันต่อนะคะ ในช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะ เช่นเคยค่ะ เราเปิดสายสดตรงนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาตามหมายเลขนี้เลย 023547104-5 เราขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ ถามได้ทุกโรคทุกเรื่องเลยค่ะ ไปที่สายจากพิษณุโลกกันก่อนเลยนะคะ จากคุณสมทรงค่ะ เชิญเลยค่ะคุณสมทรงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนื่องจากว่า อยากจะเสนอแนะเนาะเรื่องของสุขภาพประชาชนน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีหน่วยออกกำลังกาย
ค่ะ
อืม
อย่างของสนามกีฬาจังหวัดประจำจังหวัดอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเก็บค่าบริการ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากให้ประชาชนมีสุขภาพดีเนี่ย
ค่ะ
อยากให้คุณหมอเนี่ยอยู่ในหน่วยงานเนี่ย
ค่ะ
ช่วยเสนอว่า ประชาชนที่มีอายุ 55 นะคะ ไปใช้บริการฟิตเนส
ค่ะ
ใช้บริการสระว่ายน้ำ
อืม
โดยที่ไม่เสียค่าบริการนี่จะ work กว่าจะต้องไปซื้อยากิน
<laughs> ค่ะ
<laughs> ตอนเพราะว่าเราสุขภาพไม่ดีไหม
ค่ะ อื
นะคะ
ม
หรืออีก
อืม ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสมทรงคะ อ่า
แต่ว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ
ใช
อืม่
เพราะว่าช่วงหลังในประเทศของเราเนี่ยก็เห็นคุณค่าของตรงนี้มากกว่านะครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ
คือเราจะมีแนวคิดนโยบายใหม่ๆคำว่าสร้างดีกว่าซ่อมเพราะฉะนั้นสร้างมาถึงสร้างเสริมสุขภาพทำไงให้ประชาชนสุขภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกกำลังกายอาหารนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตออกกำลังกายนี่ก็สำคัญก็มีพยายามรณรงค์อยู่นะครับก็มีหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
พยายามรณรงค์อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกกำลังกายแอโรบิกนะครับหรือว่า จัดกิจกรรมต่างๆนะครับก็จะมีคุณหมอไปร่วมด้วยนะฮะจริงๆแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจอยู่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็การเข้าใจในเรื่องของแนวคิดตรงนี้
อืม อืม
ก็ต้องฝากหน่วยงานของรัฐบาลหน่วยงานอื่นเช่นส่วนท้องถิ่นว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุมากกว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุณสมทรงเสนอ 55 อะไรอย่างเงี้ยนะหรือ
55 อืม
65 นะครับ
ค่ะ
เข้าฟรีไม่ต้องเสียสตางค์นะครับ
อืม
เออ
นะแล้วก็รณรงค์ให้มาเข้าอาจจะแจกของที่ระลึกให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
อืม
เป็นการกระตุ้นให้ออกกำลัง
เออใช่
เออ
กาย
ครับ
นะคะ ต้องจูงใจกันทุกด้านเลย
แต่จริงๆแล้วก็ต้องดูแต่ละคนนะคะว่าสภาพร่างกายเป็นยังไงก่อนเพราะว่าทุก
อือฮึ ใช่ครับ
อืม
คนก็ไม่ได้สามารถจะออกกำลังกายทุกอย่างได้เนาะ
อือฮึ
ค่ะนะคะแต่ก็เห็นในหลายชุมชนเหมือนกันนะคะอาจารย์ที่ทางองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจัดทำเป็นศูนย์ออกกำลังกาย
อืม เขารวมตัวกัน ใช่
ใช่
สาธารณะ
ใช
เป็นฟิตเน่สอะไรพวกเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะก็ลองดูนะคะว่าในพื้นที่ไหนที่สามารถทำได้ไม่ต้องรอส่วนกลาง
ครับอือฮึใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ ครับ
ทำไปเลยช่วยเหลือประชาชนในท้องที่นะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนอบตอบจต่างๆนะคะ
ค่ะ
ครับอือฮึ
แต่ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลางเนี่ยเราก็เชื่อว่า งบประมาณที่มีอยู่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลแต่ละชุดไปว่าจะเป็นยังไงแต่เราก็จะพยายามนำเสนอข้อมูลเหล่านี้เราเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะส่งผ่านไปถึง
ครับ ครับ
หน่วยงานกลางของภาครัฐนะคะขอบพระคุณความคิดเห็นจากคุณสมทรงนะคะมากๆเลยค่ะไปที่สายคุณอีทนะคะจากนครสวรรค์ค่ะสวัสดีค่ะคุณอีทค่ะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณอีทเชิญหน้าไมค์ได้เลย
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถามเรื่องอะไรเอ่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามได้เลยค่ะคุณอีท
ค่ะ
เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็เป็นโรคซีดค่ะตอนนี้อายุ60ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เป็นไทรอยด์มา เมื่อ54ค่ะ
ปี 54เหรอ
ครับ
ก็
คะ
เป็นโรคซีดมา ปีครึ่งแล้วค่ะมันมีอาการมึนมาก แล้วก็
ค่ะ
หูอื้อก่อนที่จะหูอื้ออะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เสียงดังต้าไปหมดเลยในหัวน่ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็มาอื้อมึนแล้วก็อื้อหูอื้อแล้วตอนเนี้ยคุณหมอเขาเปลี่ยนยาไทรอยด์ เอามาเป็นอีกชนิดหนึ่ง แล้วหูก็ได้ยินขึ้นแต่
อืม ค่ะ
อืม
อือฮึ
ก็ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ
มันได้ยินขึ้น
อืม
แล้ว ตอนเนี้ยมันนอนไม่หลับอะค่ะคือว่าเมื่อคืนเนี้ยค่ะนอนหลับดีหลายชั่วโมงหน่อยไม่ดีอะค่ะมันก็หลายชั่วโมงหน่อยแต่คืน
อืม
อืม
ก่อนอะแค่ ชั่วโมงกว่าๆเองอะหัวมึนอยู่แล้วอะมึนเวียนเวียนยังไงก็ไม่รู้ แล้ว
อืม
อืม
หัวเนี่ยมึนนานมาปีกว่าแล้ว กลัวว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อ๋อเป็นไทรอยด์ตั้งแต่อายุ
แต่คุณหมอเขาบอกว่าจะค่อยๆหายไป
ค่ะ
อือฮึ
ปี 54
อ๋อค่ะ
50
ตั้งแต่เหมือนเป็นตั้งแต่อายุ50หรือตั้งแต่ปี54คะเป็นไทรอยด์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะ ไทรอยด์เขาตรวจเจอ54อะตอนแรกอะตรวจไม่เจอว่าเป็นโรคอะไร
อ๋อ
ไอ้ตับแข็งตับเขิงอะไรก็ไม่รู้กินยามาปีนึงเลย
ค่ะ อ๋อ
อื ม
แล้วก็ไปอุลตราซาวด์ก็บอกว่าเป็นตับแข็งแล้วไปอีกเขาก็ไป
ค่ะ
ดู สมองว่าสมองมันมึนนอนไม่หลับ
ค่ะ
ก็ ก็ไม่เป็นสมองก็ไม่เป็น
อ๋อ
สรุปว่าเคยสแกนดูสมองแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มาตรวจเจอว่าเป็นไทรอยด์ ก็กินยาไทรอยด์มากินม
ค่ะ
อืม
า4 ปีฝ่า
อืมค่ะ
10 นะคะแล้วมันเป็นผลข้างเคียงหมอบอกว่าเป็นผลข้างเคียงตอนแรกก็ไปเจอหมอทั่วไปเขาก็
ค่ะ
ดูในคอมเขาก็ จ่ายยาเขาก็ไม่
อืม
ค่อยเจาะเลือดก็เป็นอะไรก็ไปศิริราชเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไอ้ยาไอ้โรคที่เป็นไอ้ จิตเวชน่ะให้เลิกทิ้งไปเลยไม่ได้เป็นมันเป็นแต่ไทรอยด์ก็เลิก
อืม อื
อืม
ม
กินมาก็ดี
อ๋อ
ป้าไม่เป็นอะไรหรอก
ค่ะ อืมอืม
อะไรป้าก็ไม่เป็น
ค่ะ
คุณก็ซาวดูไตแล้วส่องกล้องแล้วเป็นโรคซีดเนี่ย ก็เขาก็ให้กินไอ้นี่อยู่อะค่ะ
ค่ะ
ไอ้ยา
ยาบำรุงเลือดใช่ไหมครับ
ธาตุเหล็กกับยาบำรุงเลือดอะค่ะ
อ่า
อ๋อครับแต่ว่าฟังดูแล้วนะโรคของคุณอีทค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับแล้วหมอเขาก็พยายามหาแบบโอ้ว่าเป็นอะไรนะฮะก็เห็นว่าทำไปหลายอย่างเลยนะครับทั้งอะไร
อืม
ค่ะ
สแกนสมองทั้งส่องกล้องทั้งเจาะเลือดทั้งดูทุกอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เจาะดูไอ้
แต่เพราะฉะนั้น
เบาหวานกับไอ้ ไขมันตอนหน้าน่ะไอ้
ครับ
สูง
อืม
ร้อยประมาณ140
หมายถึงว่าน้ำตาลสูง140เหรอครับ
กว่าๆนะ ไม่ใช่สู
ความดันเหรอคะ
งป้าน่ะสูง147อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็น้ำหนักอะ40
ครับครับ ครับ
อืม
มั่ง41มั่งบางทีก็39มั่งตอนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษน่ะเหลือ36เอง
อืม
อื
อ๋อใช่ใช่ครับ
มอืมน้ำหนักลด
คือถ้าไทรอยด์น้ำหนักลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะคือตอนนี้รักษากับ
ตอนนี้น้ำหนักก็40อะค่ะ
ครับ ตอนนี้รักษากับศิริราชอยู่ใช่ไหมครับ
เอวก็ ไม่แข็งค่ะแต่มันยังไม่ได้ตรวจดูสองอย่างเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับงั้นตอนที่ไปคุยกับคุณหมอที่ศิริราชนะคุยกับเขาด้วยนะครับอาจจะเจาะเลือดเพิ่มนะ
ไม่ ได้ไปแล้วค่ะ
อ๋อครับ
รักษาอยู่ที่ อำเภอค่ะ
ที่
อ๋อก็
อืมฮึ
นครสวรรค์เหรอคะ
ก็เจอหมออายุรกรรมหมอคนเนี้ยเขาเก่งมาก
อ๋อครับ
อ่า
เขาตัดงานแบบงานดี
ดีเลยค่ะก็ลองปรึกษาเขาดูว่าจะขอเจาะเลือดเพิ่มได้นะคะลองปรึกษาคุณหมอเขาดูอีกทีนะคะ
เขาเจาะบ่อยค่ะเจาะดูโรคซีด เจาะดูผลไทรอยด์ตอนนี้เปลี่ยนยาไปกินยามาแล้ว 2 เดือน
อืม อืม ค่
อืม
แล้วก็จะกินต่อไป
ะ
เขาก็ให้กินอีกเดือนนึงเนี่ย เพื่อจะลดยาตัวใหม่เนี่ยหรือจะเพิ่ม
อ๋อ
อื
เขา
ครับ
ม
ครับ
จะให้ไปเจาะอีกประมาณวัน
ครับ
ที่ 2
งั้นตอนที่จะให้ไปเจาะอีกนะอย่าลืมบอกเขาว่าขอน้ำตาลกับไขมันด้วยนะครับ
เดือนเนี่ย ค่ะ
ขอตรวจใช่ไหมคะอาจารย์
นะนะครับนะ
จะเป็นไหมคะ
ครับ
น้ำหนักขนาดเนี้ยสูงขนาดเนี้ยค่ะ
โอเคเลยครับนะ
น่าจะหุ่นดี
แล้วอยากจะถามเนี่ยอันนี้
นะ สูง 146น้ำหนัก40นี่โอเคดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
เอวก็แค่28ค่ะ
ครับดีแล้ว
อ๋อ
ดีเลยค่ะ
ล่ะนะครับ
ค่ะ
นะอย่าลืมไปติดตามเป็นระยะระยะนะครับ
นะคะ
ว่าอยากจะรู้เรื่อง
แล้วคุยกับคุณหมอเขานะ
นอนไม่หลับเนี่ยค่ะมันเป็นเพราะอะไรอะค่ะ
โอ้ยสาเหตุเยอะเลยนอนไม่หลับนะ
อ๋อ นะ
นะครับจาก
อืม
เกี่ยวกับโรคประจำตัวไหมคะแต่หมอให้ช่วยยาช่วยนอนมาคืนไหนนอนไม่หลับก็จะให้กินยา
ไทรอยด์ก็ได้
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คืนที่กินยามันกลับนอนหลับอีกคืนที่นอนไม่หลับมันกลับนอนไม่หลับ ที่นอนหลับดีกลับไม่หลับอีก
อืม
เมื่อคืนเนี้ยนอนหลับหลายชั่วโมงสดชื่นไอ้
อืม
นะ
มึนน่ะมันไม่หายมันจะเป็นโรคอะไรไหมคะมึนมาปีกว่าแล้วนะคะ
โอ้ต้องคุยกับคุณหมอเขาอะเพราะว่าเป็นหลายอย่างเลยนะครับแล้วต้องดูด้วยว่าเกี่ยวกับไทรอยด์ไหมเกี่ยวกับซีดหรือเปล่านะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของนอนหลับไม่สนิทไหมนะครับ นะต้องค่อยๆไปปรับยากันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะยังไงติดตามกับคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะคุณอีทนะคะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณอีทบอกเลยว่า
ค่ะ
อือฮึ
อยู่กับคุณหมอที่นครสวรรค์เนี่ยตรวจอยู่เก่งเลย
ใช่ เก่งใช่ครับ
นะคะคุณหมอก็พยายามจะปรับยาให้คุณอีทเนี่ยมีชีวิตประจำวันที่มีความสุขที่สุด
นะ อือฮึใช่น่าเห็นใจว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ
นะคะ อืม
อืม
ต้องค่อยๆใช้เวลาในการปรับนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อ่ะ ต่อกันที่สายจากบุรีรัมย์นะคะคุณเฉลิมค่ะสวัสดีค่ะคุณเฉลิมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ตอนนี้อายุผม67 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา 2557 นะครับ
ค่ะ
ผมได้ ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับ โรคเส้นโลหิตในสมองแตก
เป็นมา1 ปีแล้วใช่ไหมคะ
เป็นมา1 ปีแล้วครับกว่าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ได้รักษากับหมอมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ในปัจจุบันกับผมเดินได้นิด
อืมค่ะ
อืม
ๆนะครับ เดินได้นิดๆ
อืม
ก็อยากจะเรียนถามคุณหมอว่า อาการที่ผมกำลังเป็นอยู่ขณะนี้มีโอกาสที่จะฟื้นฟูให้ หายกลับคืนมาได้บ้างไหมครับ
อ
อืม
ืม
ค่ะ
เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมคะ
แตกคราวนี้แตก
แตกแตกครับแตกครับ
แตกเลยใช่ไหมคะอืมถ้
อืม
ครับผม
าเป็นเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยโอกาสจะกลับมาปกติอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า เนื้อสมองส่วนที่มันแตกเนี่ยมันก็ได้รับความบาดเจ็บนะคะแล้วก็สมองส่วนนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการฟื้นฟูไม่มีการกลับมาสร้างใหม่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีความลำบากในการจะฟื้นฟูเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไงเนี่ยก็สามารถจะกายภาพบำบัดช่วยได้บางส่วนนะคะ
ครับ
กายภาพบำบัดเนี่ยคุณ
ปัจจุบัน
ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้ผมก็ไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ดีมากเลย
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะ
อืม นะคะ
ค่ะ
ก็
แล้วก็ตอนเช้าผมก็จะเดินออกกำลังกายที่บ้าน
ค่ะ
อืม
ประมาณ12เสาไฟฟ้าอยู่ประมาณ
อืม
โอ้โ
นี้ทุก
ทำได้ดีเลย
โอ้
เช้า
หู
ย
ฮ
นี้แบบ
คุณเฉลิมครับถ้ากลับมาขนาดนี้เยี่ยมแล้วนะครับนะครับ
<chuckles> เยี่ยมมาก
ถามหมอนะหมอกลับว่าโอ้โชคดีมากเลยนะครับที่แตกไปแล้วแล้วก็สามารถจะพอจะเดินช่วยเหลือตัวเอง่ได้นะครับ
เออ ใช ค่ะ
หมอว่า
ครับผม
อาจจะได้ประมาณนี้แหละหรืออาจจะมากกว่านี้สักนิดนึงนะครับ
อืม
ก็ให้พยายามต่อไปนะครับนะอันนี้ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ
นะแสดงว่า กำลังใจดีมากนะคะ
อืม
คุณหมอคือตอนนี้มีพวกคนที่เขาเอายาสมุนไพรมาให้ทานนะ
อ๋อ
เออ
เยอะแยะเลยไม่ทราบว่าจะ
ครับ
อืม
ทานดีไหม
คือถ้าเกิดว่าเป็นสมุนไพรที่เราเห็นว่าเขาเป็นแบบพืชเป็นรากไม้หรือเป็นใบไม้มาต้มเองเนี่ยนะหมอว่า
<chuckles>
ครับ
ก็ไม่เสียหายนะครับที่จะลองดูแต่ถ้าเป็นยาลูกกลอนเนี่ยหรือว่าเป็นผงเป็นแคปซูลเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
ก็อย่าเสี่ยงตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นแหมยาต้มที่
อืม
สมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ยได้
สมุนไพรไทยที่เอามาต้มเห็นเป็นรากไม้เป็นใบไม้เลยอันเนี้
ครับ
อืม
ยลองดูไม่เสียหายนะครับ
นะคะ
เป็นยาต้มครับเป็นพวก มะตูมอ่อน
อันนี้ลองได้เลยนะครับ
อ๋ออย่างนี้ทานได้ค่ะ
พริกไทยดำ
นะ ครับ
อืม
ที่เราเห็นส่วนผสมอยู่นี่แหละนะคะคุณ
ผักเสี้ยนผี
ครับ
เฉลิม
นะสามารถลองควบคู่กับยาปัจจุบันได้นะครับ
ทานได้ไหมครับคุณหมออันนี้
ทานได้ค่ะแต่ต้องระวังว่าผสมน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะว่าจะทำให้
ครับผม
อืม
แบบ
เพิ่มน้ำตาลในเลือดอีกหรือเปล่าอืม
น้ำตาลเยอะเพิ่มน้ำตาลในเลือดไปหรือเปล่า
นะคะคุณเฉลิมอา
ครับผม
ค่ะเป็นกำลังใจให้
คุณหมอเวลาผมเดินออกกำลังกายเนี่ยมันจะร้อน ร้อนที่สะบักร้อนมาที่แขนแล้วก็ร้อนไปที่เท้า
ค่ะ
ตลอดเลยครับ
อืม
ข้างที่อ่อนแรงไหมครับ
ข้างที่อ่อนแรงนะครับข้างซ้าย
อ๋ออย่างนั้นเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความเสียหายของระบบประสาทเพราะฉะนั้นก็จะมีความรับรู้ที่ผิดปกติได้นะครับ
อืม อืม อืม
ครับ
นะอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เจอได้นะครับ
อาการเช่นนี้มัน มีโอกาสที่จะหายไหมอาการร้อนนี่เนี่ยครับ
จะ
อาการ
เท้า
ดีขึ้นดีกว่า
นี้
ใช้คำว่าจะ
อืม
ครับ
ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเรื่องหายไม่หายเดี๋ยวค่อยๆดูๆกันไปอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเราพยายามเดินมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดไปคุยกับคุณหมอเขาอาจจะมียามาช่วยน่าจะดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
เพราะนี่วันที่4นี่คุณหมอที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เขาจะนัดไปอีก
นะคะ
ครับ
ค่
อ้อ
ครับผม
ะ
นะอย่าลืมบอกเขาเรื่องอาการร้อนด้วยนะครับ
คุณหมอจะ ไปก็
นะบอกเรื่องอาการร้อน
ครับผม
ครับ
ด้วย
ค่ะ
โอ้โฮขอบคุณมากเลยค่ะคุณเฉลิมคะ
นะครับ ครับ
ค่ะทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะคะที่อาจจะมีปัญหาแบบ
ค่ะ
อือฮึ
นี้มีสมาชิกในครอบครัวที่
นะ
มีภาวะเส้นเลือดในสมองเนี่ยมีกำลังใจนะคะอาจารย์
ครับ มีกำลังใจนะ
ใช่ว่าสามารถจะ
ถึงขั้นแตก
ใช
แบบเดิน
ไปแล้วเนี่
่
ได้
ยนะคะยัง
นะครับ
เดิน12เสาไฟฟ้าต้องบอ
นะ
เดินได้ดี
กว่าเยี่ยมมาก
ครับอืม
มากเลยค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะไปที่สายคุณสุนทรานะคะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนทรา
สวัสดีค่ะ
คุณสุนทราเชิญนะคะ
ค่ะ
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 ตอนนี้
ปรึกษาได้เลย
ดิฉันอยากทราบว่า คุณหมอให้ยาทอเรนส์มานะฮะ
ครับ
ยาอะไรนะคะ
สำหรับ
ทอเรนครับ
ทอเรนส์นะ
ทอเลน
ครับ
แก้ปวดใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยว ยานี่คุณหมอให้ว่าทานก่อนหลังอาหาร แต่ดิฉันจะมีอาการปวดตอนก่อนนอน
ค่ะ
ครับ
นะแต่แล้วก็มีการชานี่ ชาแบบวุบวับนะฮะ ทั้งเท้า
ชา
ทั้งเกือบจะทั้งตัวเลยเนี่ย ถ้าดิฉันทานยานี่
อืม
ก่อนนอนนี่มันก็หลับมันก็ไม่มี <laughs> ท้องมันก็ว่างแล้วอ่ะ
ครับ
อือฮึ
ค่ะ
อยากทราบว่าทานได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
จะเปลี่ยนเวลาอืม
ไอ้ทอเลนเนี่ยเป็นยาคลายกล้ามเนื้อบวกกับยาพาราเซตามอล
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยไม่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทานตอนท้องว่างได้นะครับ นะครับปกติเราจะให้ทานวันละ3เวลาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าพอมีเริ่มมีอายุเนี่ยเราอาจจะให้ทานวันละ2เวลาเช้าเย็นแต่ปกติเราจะให้เช้ากลางวันเย็นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการตอนก่อนนอนเนี่ยก็อาจจะเลื่อนเลื่อนมื้อเย็นเนี่ยมากินก่อนนอนก็ได้นะครับ ไม่ระคายเคืองกระเพาะกินตอนท้องว่างได้นะครับ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
ชานะคะชาแบบวุบวาบนะคะ
ครับ
ชาเท้านี่ชาแทบจะนอนไม่ได้เนี่ยไม่ทราบว่า ถ้าเป็นอย่างนี้มากๆมันจะ
อ๋อหลายคนกลัวใช่ไหมว่าถ้าเกิดชาแล้วเนี่ยต่อไปมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่าใช่ไหมครับ
มีปัญหาเรื่อง การใช่ค่ะ
อ่าปกติเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเขาเกิดจากเส้นเลือดตีบหรือแตก เพราะฉะนั้นจะเกิดขึ้นกระทันหัน นะครับแต่ถ้าชาวูบวูบวาบวาบเป็นอาการแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนถามว่าชาจากเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะต้องให้คุณหมอที่เขาดูที่เขาจ่ายทอเลนให้เนี่ยให้เขาตรวจ
ค่ะ
อืม
ร่างกายดูหน่อยนึงว่ามาจากสาเหตุไหน
ค่ะ
จาก
ค่ะ
เส้นประสาทตรงไหนนะครับมีความผิดปกติตรงไหนแล้วจะดูแลกันยังไงนะครับ
อืม
ตอนที่ฉันหาหมอกระดูกอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ก็คุณหมอก็ให้แค่ยาบำรุงไม่ได้ให้แค่วูบวาบเนี่ยฮะ
โอ้
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเขานัดไปก็ ลองบอกเขาซิว่ายาบำรุงได้ผลไหม หรือว่าคุณหมอจะมียาอะไรอื่นช่วยหรือเปล่าหรือว่าไออาการชามันเกิดจากอะไรนะครับหรือว่าจะดูแลยังไงนะครับถามเขาได้นะครับ
อืม ค่ะบอกความคืบหน้าให้คุณหมอได้ทราบด้วยเพราะคุณหมอเขาก็ไม่รู้หรอกว่าข้อมูลพอทานที่บ้านไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม
กลับมาเล่าให้คุณหมอฟังด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
แล้วคุณสุนทรารักษาที่โรงพยาบาลรามาไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าทอเรนที่โรงพยาบาลเราก็มีนะครับ
อ๋อ
ก็นะฮะรักษากับหมอ
ค่ะ
<coughs> กระดูกค่ะหมอ
ไม่เป็นไรค่ะดีค่ะคุณหมอกระดูกตรงแล้ว
ได้นะครับนะ ก็
ค่ะ
อืม
กลับมาเจอกับท่านได้นะครับแล้วก็
นะคะ
ลองคุยดูซิว่าการวูบวาบเนี่ยมันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมนะครับ
เออมันยังไม่หายมันยังร้อนอยู่อืม
แล้วก็มันเป็นยังไงแล้วก็จะดูแลกันยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะช่วยหาสาเหตุให้หน่อยได้ไหมหรือว่าจะต้องปรับยาอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ครับอือฮึ
ลองถามอาจารย์หมอดูนะคะคุณสุนทรา
ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาที่คำถามที่คุณผู้ชมฝากไว้หลังไมค์สักนิดนึงนะคะเพราะว่ามี2คำถามนะคะจาก2ท่านที่ฝากคำถามเข้ามาคำถามแรกบอกว่า
อือฮึ
รักษาแผลหายไปแล้วเป็นแผลผ่าตัดจากไส้ติ่งนะคะอาจารย์มีโอกาสจะติดเชื้ออีกหรือไม่นอกจากนี้นะคะอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งมีอาการเปรี้ยวที่คอมันคืออะไรค่ะ
ครับ
อืม
เชิญค่ะอาจารย์
ก็แผลผ่าตัดไส้ติ่งอะนะคะก็ ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยโอกาสมันจะกลับมาติดเชื้ออีกก็คงไม่มีนะคะเนื่องจาก
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมันก็มีเรื่องของการต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะแล้วก็เรื่องการสมานแผลนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่กลับมาติดเชื้ออีกถ้าติดเชื้ออีกเนี่ยมันจะเป็นภายในช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆเลยนะคะถ้าแบบทิ้งไว้ระยะนานสักเกิน3เดือนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กลับมาติดเชื้อแล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืมนะคะ
เนาะ ส่วนเรื่องอาการเปรี้ยวที่คอเนี่ยก็ต้องดูว่ามีร่วมกับอาการแสบร้อนหน้าอกด้วยไหมนะคะอาจจะเป็นเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนหรือเปล่านะคะนี่ต้อง
อืม
ลองดูอีกทีนะคะ
ค่ะต้องสังเกตอาการอื่นร่วมด้วยว่านอกจากเปรี้ยวที่คอแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า
เนาะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
อือฮึ
เอาละค่ะก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์คะ Grape Seed Oil เนี่ยอยู่ใน กลุ่มไหนเป็นอาหารเสริมประเภทกลุ่มวิตามิน B หรือเปล่าหรือว่าเป็นวิตามินอะไรคะ Grape Seed Oil
ขอติดไว้ก่อนได้ไหม
เม็ ดองุ่นใช่ไหมคะ น้ำมันจากเม็ดองุ่น
คือ คือคือขอติดไว้ก่อนได้ไหมคือผมได้ยินชื่อเหมือนกันว่าไอเรื่องของผลิตภัณฑ์จากเม็ดองุ่นอะไรเงี้ยนะครับว่าจะมีสารสกัดมีวิตามินแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ทานอาหารเสริม
เชื่อเรื่องของวิตามินเรื่องของอาหารเสริมเพราะว่าคิดว่าปกติเนี่ยถ้าจำเป็นสำหรับคนที่ขาดจริงๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งคนที่ขาดวิตามินแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอาการออกมานะครับอย่างเงี้ยเราก็จะให้รักษาให้ทานเสริมเพื่อเป็นการรักษาแต่ถ้าเกิด
อืม
อืม
ว่าเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วที่จะเสริมเข้าไปเนี่ยคือโดยความเชื่อของส่วนตัวเนี่ยและอ่านงานวิจัยที่มีอยู่เนี่ยยังไม่มีอะไรมาสนับสนุนตรงส่วนนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ติดตามสักเท่าไหร่งั้นขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะไอ้
ค่ะ
grape seed ใช่ไหมฮะเดี๋ยวค่อยมาตอบอาทิตย์หน้าดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ grape seed oil นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์จากภาควิชายุรศาสตร์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการอาจารย์เอของเราอาจารย์ดารุณีวรรณวรดมวิจิตรเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า
ครับอือฮึ
มาพูดคุยวันไหนคุณผู้ชมโทรเข้ามาถามก็ได้เพิ่มเติมก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวอาจารย์ธเนศของเราเนี่ยบอกว่าขอตะไว้ก่อน
ครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะครับ
ไปหาข้อมูลให้อังคารหน้ามาทวงคำตอบกันนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทุกสายที่โทรเข้ามาค่ะรวมถึงต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะอาจารย์นายแพทย์ธเนศแก่นสารจากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวและอาจารย์แพทย์หญิงน้ำฝนโพธิชำนาญจากภาควิชารังสีวิทยาค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะปรึกษาเรื่องของการรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีของเรานะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่หมายเลข 02 201 1000 กด 2 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะอันนี้คนละหมายเลขกับหมายเลขช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะส่วนใครที่อยากจะฝากคำถามผ่านช่องทางแฟนเพจของเราค่ะที่ facebook.com/ramachannel นะคะเข้าไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะคะคลังข้อมูลความรู้สุขภาพค่ะรอคุณผู้ชมอยู่ที่เว็บไซต์ ramachannel.tv และแอปพลิเคชัน Rama Channel นะคะดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS ค่ะวันนี้หมดเวลาของช่วงถอดเสื้อกาวน์แล้ววันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะคะหลังเคารพธงชาติค่ะส่วนวันนี้นะคะเกมพร้อมอาจารย์หมอทั้งสองท่านและทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ